ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีวิธีต้มน้ำมะขามเปียกเอาไว้ปรุงอาหาร พร้อมเคล็ดลับไม่ให้ขึ้นราและไม่ให้บูดเร็ว สามารถเก็บได้นานขึ้นเป็นเดือนเลยค่ะ และมะขามที่เลือกมาทำน้ำมะขามเปียกก็ต้องเป็นมะขามมีรสเปรี้ยวเท่านั้นนะคะ เลือกก็เลือกเอาสีที่เป็นสีแดงๆหรือว่าออกสีส้มๆหน่อย มะขามก็จะเป็นมะขามที่สดใหม่ ถ้าออกเป็นสีคล้ำๆดำๆก็แสดงว่ามะขามเปียกเก็บไว้นานแล้ว มาทำเป็นน้ำมะขามเปียกก็สีจะไม่สวยค่ะ แล้ววันนี้ยายแต้วจะใช้น้ำหนักที่ 400 กรัมหรือว่า 4 ขีด ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปจะแช่ไว้ประมาณสัก1ชั่วโมง วิธีนี้จะช่วยแยกเนื้อมะขามออกจากกากได้ง่ายๆค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็ใช้มือเราไปนวดขยำขยำแบบนี้เลยนะคะ ขยำไปพร้อมกับเส้นใยของมะขาม เนื้อมะขามก็จะได้หลุดออกง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วนำมากรองด้วยกระชอนตาค่อนข้างห่าง เนี่ยค่ะ ถ้าเราได้มะขามมีความสดใหม่ น้ำของมะขามที่ออกมาก็จะสีสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วกากมะขามส่วนที่เหลือก็นำมากรองอีกครั้งหนึ่ง เติมน้ำเปล่าลงไปที่ 500 ml รวมน้ำเปล่าใช้ทั้งหมดก็ 1,500 ml หรือว่าน้ำดื่ม 1 ขวดใหญ่ เสร็จแล้วนำทั้งสองส่วนลงไปผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟจะเคี่ยวด้วยไฟกลาง คนเบาๆแล้วก็อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามที่อยู่ข้างหม้อจะไหม้แล้วก็จะทำให้น้ำมะขามมีกลิ่นไหม้ได้ค่ะ พอน้ำมะขามเริ่มเดือดเคล็ดลับที่สำคัญก็คือเติมน้ำส้มสายชูลงไป น้ำส้มสายชูก็จะช่วยให้น้ำมะขามบูดแล้วก็ขึ้นราช้า ในสูตรนี้จะเติมลงไปที่ 40 ml จากนั้นก็คนให้เข้ากัน พอเดือดแบบนี้ก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 3-4 นาที ระหว่างนี้ถ้ามีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ปิดไฟ จากนั้นก็เตรียมมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ น้ำจากก๊อกช่วงนี้ก็เย็นอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากเป็นหน้าร้อนจะใช้น้ำแข็งก็ได้ค่ะ วิธีนี้จะทำให้จุลินทรีย์ปรับตัวไม่ทันก็จะช่วยยืดอายุของน้ำมะขามอีกด้วยนะคะ พอเย็นสนิทแล้วก็มากรอกใส่ขวดหรือภาชนะต่างๆที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วนำไปแช่ในตู้เย็น ก็สามารถเก็บน้ำมะขามไว้นานได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ และวิธีปิดฝาขวดพลาสติก วางฝาลงไปที่ปากขวด จากนั้นก็กดลงไปแล้วหมุนให้ดังคลิก เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ค่ะสำหรับเคล็ดลับวิธีต้มน้ำมะขามเปียกไว้ใช้เองก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับก็มีนิดเดียวเองค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ